สบายดี LT Vision นายกกัมพูชาจะเดินทางเยือนลาว สิบสามถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ จากข้อมูลของกระทรวงการต่างประเทศของลาว ได้รายงานว่านายกรัฐมนตรีของกัมพูชาจะเดินทางเยือนลาว ตามคำเชิญของพณท่านสอนไซศรีพันดอนนายกรัฐมนตรีของสปป.ลาว โดยท่านสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซน นายกรัฐมนตรีของประเทศกัมพูชาพร้อมด้วยผู้แทนระดับสูงของประเทศกัมพูชาจะเดินทางเยือนลาวอย่างเป็นทางการในระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ เพื่อกระชับความสัมพันธ์และมิตรภาพระหว่างกันให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ซึ่งลาวและกัมพูชามีความสัมพันธ์อันดีมานาน และเป็นคู่ยุทธศาสตร์รอบด้าน มั่นคงยาวนานระหว่างลาวและกัมพูชาครับ โดยคาดว่าการเดินทางในครั้งนี้จะมาหารือในหลายๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจการเมืองสังคมเพื่อพัฒนาร่วมกันของทั้งสองประเทศ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี